EP สามมีหลาย EP มาก เล่นสีส้มดีกว่า เมื่อกี้เราเล่นสีม่วงหรือเปล่า น่าจะไม่ อยากเล่นน้ำไหมเด็กๆ อยากค่ะ ถ้ามีพี่แม็กเกอร์มาด้วยนะ ดีเลย แต่ว่าพี่เขาบอกว่าไปนอนบ้านเพื่อน ไปรับ พี่เขาบอกว่าไม่ต้องไปรับ โอ้ยพี่แม็กเกอร์โทรมาเดี๋ยวแม่รับก่อน ฮัลโหล อ๋อ จะ จะมาเหรอ โอเค เดี๋ยวแม่ไปรับ เล่นอยู่สนามเด็กเล่นใช่ไหม อ๋อ เพื่อนกลับแล้ว โอเค เดี๋ยวแม่ไปรับ จะไปไหนคะคุณแม่ ไปรับพี่จะไปด้วยไหม ไปด้วยค่ะ คุณกับลูกอยู่ตรงนี้นะ เฝ้าลูกด้วย ปะ ไม่ต้องไปหรอก เรียกไป โอเคปะ เดินเองได้ ทำไมต้องให้แม่จับ โอ้ย จะพาแม่ขึ้นตรงนี้ ไปเหยียบหญ้าเขาอีกเวลาขึ้น ปะปะ ไปเถอะ ไปเถอะ ใครเหยียบสีเขียวก่อนแพ้แม่ โอเค ไม่เหยียบ โอ้ย ลูกเหยียบสีเขียว แม่ แม่เป็นคนดันหนูเข้ามา แล้วลูกก็แพ้ รู้จักมีแพ้ รู้จักมีชนะบ้างลูก เกมกีฬาค่ะ หนู หนูเคยจัด หนูยังไม่เคยจัดกีฬาเลย ตั้งแต่ย้ายโรงเรียน โรงเรียนเก่าก็บอกว่า กีฬาหยุด กีวันวันกีฬาหยุดตลอด กีฬาสีอ่ะ ไม่เคยไปเลยจากมือ ก็ไม่เคยเลยแม่ เลย โอ้โอ้โอ้ยทำให้ชวนยิ่งไม่ตายแบบนี้หรอกนะ โอ้เอา ลดความ โอเคมาได้ใหม่ มาใหม่ได้แล้ว โอ้ยใกล้กับทะเล มาแล้วเหรอครับใช่จ้า ลูกอยู่กับพ่อนะพ่อเหงาพ่อไม่มีเพื่อน มา เอาน้องมาด้วยเหรอใช่จ้ะ ไปนอนค้างบ้านเพื่อนเป็นไงล่ะทีนี้ เพื่อนกลับ ไม่มีคนเล่นด้วยเพื่อนไปบ้านยายแม่เขามาชวนครับ เอาแล้วนั้นสีอะไรอะครับมันคืออะไรอะมันคือบ้านจ้ะ บ้านเหรอครับ ลูกอยู่สีส้มกับพ่อนะ ได้เลยครับ มีมีสอง อันพอดีเลยจ้ะ มีหมอนสองอันพอดีเลย โอเคอยู่ไปอยู่ทีมสีส้มกับพ่อไป พ่อครับทำอะไรเหรอครับ กำลังเล่นอยู่จ้ะ อ้าวลูกมาแล้วเหรอใช่ไปรับลูกมา ทำไมเสื้อพ่อตรงกับสีส้มจังเลย ผมขอเล่นด้วยได้ไหมครับ ไม่ได้จะลูก อุ้ยคุณแบ่งให้ลูกเล่นหน่อย ก็ได้ครับคุณ ไปครับคุณ เอ้ยไปไปครับลูก ขึ้นเลยครับจะนอนเหรอครับ ใช่ครับใช่แล้วครับ เชฟพ่อลงมาเปิดเต็นท์ อุ้ยมันนอนไม่ได้ทุกคนขอทำท่านะ ขอปิลีปิลีปิลีเอาเอาเอาเท้ามาเลยเหรอ เอาขอปิลีปิลีปิลีนอนตกเตียงลูก ขอปิลีปิลีปิลี เป็นตุ๊กตาบิลลี่ที่ฮิตฮิต เบบี้ทีเลยนะ ขอปิลีปิลีปิลี ขอบิลลี่บิลลี่บิลลี่ ขอ แนวท่า ขอบิลลี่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  นั่นจนเบื่อแล้วอ่ะมันนั่งโต๊ะสีส้มโอ้ยฉันลืมฉันลืม เดี๋ยวแม่ไป ป้าลูก ไปเข็นรถเข็นกันนะคะ มาค่ะขึ้นไง ไปเข็นรถเข็นกับน้องไหม เดี๋ยวแม่พาเดิน นี่คือชิงช้าของเราเล่นไหมลูกเดี๋ยวแม่พัก เล่นค่ะ หนูเล่นไม่ได้นะลูกจีจี้ ค่ะแม่ เดี๋ยวแม่หนูไปพักเดี๋ยวอุ้ย แม่เผลอเล่น ลูกอย่าเล่นสีส้ม แม่ไปแล้ว ลูกทำไมเป็นแบบ ลูกมาเล่นสีเรา ไปเล่นสีเขา แม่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 เป็นไร อ๋อแม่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 ต้องการโอเคเดี๋ยวแม่ผลักให้นะ โอเคค่ะ ลูกขึ้นสีผู้หญิงเลย โอเคมาหนึ่งสองสามอึบ เอ้าทำไมไม่เล่น เล่นแล้วค่ะ แม่ผลักไม่แรงเหรอโอเคผลักผลักดันเดินหน้าท้องแล้วเนี่ย เออเล่นแบบนี้อะไร เอา ก็ขึ้นดิลูก เดี๋ยวแม่ขึ้นด้วยทั้งนั้น โอ้ยลูกลงลง ลงลงลูก ลูก แม่จะเล่นนี้มันก็บังคับให้แม่ไปเล่นสีส้ม ไม่เล่นได้แล้วกว่าจะเล่นได้ เอาเออเล่นไปเออแบบนี้แหละ ดีละโอเค เดี๋ยวแม่พาน้องไปเข็นรถเข็นเล่นก่อนนะ ไม่เล่นแล้ว จ้า จิกมาจิกมาปอยจิกมาปอยจิกมาปอยแต่แต่ยังไม่จิกจะมาจิกจิกจะมาจ้าปอย คือเราเซฟเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะ น่าจะชอบอังกฤษมากเลย ใครไปวันเด็กพรุ่งนี้เราไปวันเด็ก พรุ่งนี้วัน เสาร์สักทีนะ อ้าแม่ไปไหนอ่ะอยู่ก็อยู่กับพ่อนั่งอยู่กับพ่อ นอนแล้วเหรอแม็กเกอร์ไปเล่นน้ำไหม ไปครับ เดี๋ยวแม่เตรียมห่วงยางให้นะสองอันมาเล่นเลยห่วง ห่วงยางห่วงยางมันลากเอง พี่แม็กเกอร์พี่ตื่นแล้วพี่ตื่นแล้ว ห่วงยางพี่มันลาก ไปเล่นน้ำกันหนูอยากไปเล่นน้ำ ปะปะงั้น เดี๋ยวแม่พาพี่ไปด้วย หนูเดินมาตามนะ ไปลูก ปะ ต่อแถวนะ เดี๋ยวมาตา โอเคให้พี่แม็กเกอร์เขาอยู่ข้างนอกหนูเป็นน้องนะ ไม่เป็นไร หนูเล่นตื้นๆนะคะลูกเดี๋ยวหนูจม เล่นอยู่ตรงนี้นะคะ ป้าเดี๋ยวแม่จะพาว้าย ลูกจีจี้แม่เป็นห่วงหนูนะเล่นอยู่ตื้นๆค่ะลูก ให้พ่อมาเล่นด้วยนะ โอ้ยแม่เป็นห่วงนะเวลาหนูจมน้ำมาเนี่ยแม่ไม่รู้ด้วยนะลูก คุณมาเร็ว เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน อยากไปเล่นในน้ำอ่ะ หนาวชะมัด ท้องยังเลย น้ำหนาวเนี่ยคุณร้อนร้อนคุณช่วงนี้ เดี๋ยวผมลองไปมาเล่นกับลูก ว้ายร้อนมากเลย อ๋ออุ่นๆนี่ อย่าพาลูกเล่นลึกนะ อย่าบอกลูกเล่นลึกคุณลูกจม โอเคโอเคไม่พาก็ได้ เล่นตื้นๆเนาะตรงนี้ก็จม ตรงนี้ไม่จม ไปเล่นปั้นสายไหมไม่เอาค่ะ เช้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะฉลองกินเลี้ยงปาร์ตี้ กัน เสือสู้เทียน เสือเจ้าเตียนเตาปุ๊ เดี๋ยวแม่จะให้ปากกระเป๋ายิงฉุบเป็นภาษาจีนว่าใครจะได้ลงเล่นน้ำลึกดูปะการังดังเรือลงเหลดำดูปะการังก่อน โอเค อยากให้พี่ไปก่อนนะ ครูเคยสอนว่าไงเสือชาวเจียนเตาปู้ แม่แม่ แม่ไปด้วยได้ไหมเออไม่คิดจะไปด้วย แอนสลีปครับแม่ ผมอยากนอนครับแม่แอนสลีปปิ้งครับแม่ โอ้ช่วยด้วยติดบั๊ก เอาพี่ไปก่อนเลยหนูติดบั๊ก ซื้อสาวเจียนเตาปู้ มันติดบั๊กอะเล่น ไปน้ำดึก คราวนี้แม่ปากกระเป๋าสีสาวเจียนเตาปู้ไป โอเค สีสาวเจียนเตาปู้แม่ไป ผมไปตลอดแล้วอ่ะ แม่ก็ต้องไป บุ๋มบุ๋ม ปะการังสวย อุ้ยช่วงนี้ปลานีโมฮิตฮิตจะมีไหมอ่ะ
อีกาจียังมานอนบ่อีกาจี อีกาจีไหนยังมานอนอีกวะ ไอ้จะนอน
เว้ย
ไอ้จะบอกว่าโดนหมดเลย
ดู
มา
อืมฮิตฮิตปลานีโมเนี่ยจะมีไหมเนี่ย
มาไป
ตัวมันน้อยน่ารักน่ารักจะตาย ปลานีโมปลานีโนเนี่ย โอ้ย อะไรติดขาเนี่ย ปลานิโม่เหรอ
ห้อง
ปลาดาวสวยจังเลย
ห้องเราแน่นี่เด็กเสีย มันมาแต่ใส่มาจากป่า
อุ๊ยอันนี้เขาบอกว่าอันตรายอยู่นะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดินไม่ตายนะ หาปลานิโม่ลูกแม่ ปลานิโม่ลูกแม่ไม่เห็นแต่ในคลิปนะลูกๆอยู่ไหม ไอ้ปลานิโม่ลูกแม่ บอกว่าชอบอยู่ในหญ้า สาหร่ายอะไรพวกเนี้ย ปลานิโม่ลูกแม่ เพิ่งจะเห็นเลยนะทุกคน ก็ตอนแรกก็นึกว่ามันไม่มีเลย ปลานิโม่ลูกแม่ มันลึกเกินไปไหมเนี่ย ถ้าฉลามมาจะทำไง รีบไปดีกว่า ลึกมากเลย โอ้ยเย็นแล้วเขาจะจัดฉลองกันแน่เลย ต้องรีบไหว้ อุ้ยน่าจะไม่ทันน่าจะ EP สาม EP เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ อี พี หกแล้วมั้ง เร็วก่อนที่เขาจะเลิก เลิกจัดฉลอง เอ้ยดูขาตอนว่าย อาขามาถูกกับที่ดิน แล้วแล้วลูกลูกเที่ยงแล้วมันจะได้พาไปจัดฉลอง วิไกลมากเลยนะ ว่ายใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมง โอเคเย็นแล้ว เดี๋ยวเข้าฝั่งก่อน เริ่มตื่นแล้ว โอเคไปไปแต่ฉลอง เราไปจัดฉลอง เดี๋ยวลูกๆวางห่วงยาง เรามีวิธีการวางห่วงยางแบบ original มากแม่ จะเปลี่ยนจะโป๊ะมาอยู่ โอเคทุกคนดูนะ นี่ไง ถืออะไรก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง กระเป๋าได้ไหม กระเป๋าน่าจะได้ ปะ ลูกๆแม่ไปเอารถเข็นก่อน เอาไปดีไหมเอาไปดีกว่าเพราะว่า เวลาคนเยอะ ลูกแบบเอ้าพ่อ จะบ้าแล้วเนี่ย เป็นเด็กหรือไง ลงมาเลย ของโลก ลูกก็ดื้อรั้น เอ้า คนดื้อ พ่อนะพ่อ เดี๋ยวแม่ อันนี้ หยุดแม่ไม่ให้ขึ้น รถน้องจะมาแย่งน้องขึ้น ขึ้นลูก รถน้องจะมาแย่งน้องขึ้น โอ้ย ไปจัดฉลองเนี่ยแล้วมั้ง ฮะ เออ เออมัน สามหรือเปล่าอีกสาม โอเคจัดสักที กินมาก โอ้ยเสื้อขาวไม่เจอกันนานตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ก็ใช่สิลูกเธอชื่ออะไร ฟ้าใส ดื้อมากเลยนะดื้อตั้งแต่ตอนแบบ หนึ่งขวบอายุ เพิ่งได้แบบหนึ่งขวบหนึ่งปีอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ก็ยังดื้ออีกสองขวบเนี่ย โอ้โหแกจำกันไม่ได้เลยนะ ยายโมบาย ฉันก็จำแกไม่ได้แหละ ยายลิ้นจี่เสื้อขาวเนี่ยลิ้น เป็นลิ้นจี่ก็ ลูกมันเป็นสีขาวเธอก็ใส่เสื้อสีขาว โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเสื้อส้ม มันจะเจอกันนานเลยเสื้อ ผู้หญิง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเสื้อแดง โหพี่ โหพี่เสื้อดำไม่ได้เจอนานเลยนะเนี่ยใช่น้องไม่ได้เจอนานเลยน้องสองคน โหกลุ่มนี้มีแต่คนที่เคยรู้จักเนาะ แล้วมาทำอะไรมากินปิ้งย่างกันได้ มาทำอะไรเราถามได้ ระวังปิ้งย่างอยู่นะแกอุ๊ยขอโทษขอโทษเออ เออไม่ได้กิน โอ้ยหนู ปฏิโทเอาเอาขอโทษ ปฏิโท จะต่อยใครลูก ผมซ้อมมวยครับ หยุดไม่ต้องซ้อม ต่อยสิไม่ตี